8 ข้อต้องรู้ก่อนที่เราจะกินน้ำใบเตยหอมนะคะ อุ้ยพี่ปลาคะ น้ำใบเตยหอมมีประโยชน์อะไรแต่เท่าที่หนูรู้มีประโยชน์มากมายเลยค่ะ วันนี้พี่ปลาจะนำในเรื่องของประโยชน์ของน้ำใบเตยที่เรารู้แล้วเราจะได้เลือกทานได้อย่างเหมาะสม อย่างที่พี่ปลาบอกค่ะ ใบเตยเป็นสมุนไพรที่เรียกว่าไงคะ เราใช้มานานแล้ว วันนี้เราเข้าใจประโยชน์ใบเตย เราจะได้เลือกใช้ให้เหมาะสมกับร่างกายของเรา ตามพี่ปลามาเลยค่ะ โอ้โห เชื่อไหมคะ เตยหรือเตยหอม จัดเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว ลำต้นก็เป็นข้อค่ะ ลักษณะใบเรียวยาวสีเขียวเข้มเป็นมัน ภายในมีน้ำมันหอมระเหย อันนี้ล่ะค่ะสำคัญมากๆเลย ด้วยคุณสมบัติเด่นในเรื่องนี้เอง คนโบราณนะคะ เขาเลยนิยมนำใบเตยหอมมาใช้ในการประกอบอาหาร ทำขนมหรือเครื่องดื่ม รวมทั้งนำสีเขียวที่ได้จากส่วนใบของเขานะคะ ไปแต่งสีอาหารให้ดูน่ารับประทาน นอกจากใบแล้ว ส่วนต้นและรากของเตยหอมก็มีประโยชน์ไม่แพ้กันค่ะ เรามาดูประโยชน์ของใบเตยหอมนะคะ ข้อที่ 1 ใบสด มีสรรพคุณช่วยบำรุงสมอง บำรุงประสาท ทำให้เราสดชื่นค่ะ แก้อาการอ่อนเพลีย บำรุงหัวใจ ลดความดันโลหิต รักษาโรคผิวหนัง บรรเทาอาการปวดข้อ ช่วยรักษารังแค โอ้โห และที่สำคัญคือย้อมผมดำ แล้วก็ช่วยบำรุงผิวพรรณของเราด้วยนะคะ ข้อที่ 2 ต้นและราก พี่ปรางอยากจะบอกเลยว่า ต้นและรากของใบเตยเขามีประโยชน์มากมายเลย ทำไมล่ะคะ ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ค่ะ จึงช่วยรักษาเรื่องโรคเบาหวานได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีสรรพคุณช่วยในเรื่องของการขับปัสสาวะด้วยค่ะ เชื่อไหมคะ ปัจจุบันแม้ยังไม่มีรายงานเกี่ยวกับอันตราย หรือผลข้างเคียงที่เกิดจากการรับประทานเตยหอม แต่เราก็ต้องรับประทานในปริมาณและก็ระยะเวลาที่เหมาะสมค่ะ โดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวและก็สตรีมีครรภ์ การรับประทานเตยหอมนะคะ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทานทุกครั้ง อันนี้พี่ปลาบอกว่ามันสำคัญนะคะ เพราะว่าถ้ามีผลต่อร่างกายของเราแล้วก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายต่างๆได้ค่ะ คราวนี้เรามาดูเลยนะคะ ประโยชน์ของเตยหอมมีอะไรบ้าง น้ำเตยหอมเนี่ย เมื่อเราทานแล้วนะคะ พี่ปลาเน้นและย้ำเราอย่าใส่น้ำตาลนะคะ ประโยชน์ก็จะมีดังนี้ 1. ถ้าเราต้องการรักษาอาการเบาหวาน บอกได้เลยค่ะ ให้ใช้รากของใบเตยประมาณ 1 ขีด สับเป็นท่อนเล็กๆ ต้มกับน้ำ 1 ลิตรจนเดือด จากนั้นก็เคี่ยวต่อประมาณ 15-20 นาทีนะคะ นำน้ำที่ได้ดื่มครั้งละครึ่งแก้ว วันละ 3 ครั้ง หรือนะคะ เราจะใช้ใบเตยร่วมกับสมุนไพรอื่นๆ โดยนำใบเตยหอมจำนวน 32 ใบ นะคะ มาหั่นแล้วก็ตากแดด แล้วเป็นไงคะ ชงดื่มแบบชา หรือใส่หม้อดินต้มน้ำดื่ม ทานแล้วมันจะดีมากๆเลยนะคะ แต่ที่สำคัญพี่ปลาเน้นและย้ำนะคะ ต่อให้เราทานน้ำอะไรก็ตาม เราก็ต้องควบคุมอาหาร ออกกำลังกาย และก็ที่สำคัญมากๆก็คืออย่าลืมค่ะ เราจะต้องไปตรวจตามแพทย์นัดทุกครั้งเพื่อเช็คว่าขณะนี้การรักษาของเราเป็นอย่างไรนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าการที่เราจะรักษาโรคต่างๆเนี่ย เราจะต้องดูด้วยนะคะว่าถ้าเราไม่ควบคุมอาหารไม่ดูแลตนเอง สิ่งต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้น หมายความว่าไงคะ น้ำตาลในเลือดก็จะยังสูงอยู่ 2 เชื่อไหมคะว่าน้ำใบเตย ช่วยในเรื่องของการบำรุงหัวใจแล้วก็ลดความดันโลหิตได้เป็นอย่างดีค่ะ เราก็ใช้ใบเตยสดๆนะคะ ไม่จำกัดจำนวนค่ะ ผสมลงไปในอาหาร ก็จะทำให้มีรสชาติหอมเย็นนะคะ เป็นไงล่ะคะ ขนมใบเตยที่มีใส่ใบเตยสีใบเตยสีธรรมชาติต่างๆเนี่ย เมื่อรับประทานแล้วก็จะทำให้เราสดชื่น ชุ่มฉ่ำ นอกจากนั้นก็เอาใบสดมาคั้นน้ำรับประทานได้เช้าเย็นเลยค่ะ และที่สำคัญถ้าใครมีโรคความดันโลหิตสูงนะคะเน้นย้ำค่ะ อย่างที่พี่ปลาพูดเสมอเลย น้ำใบเตยจะช่วยลดความดันโลหิตได้นะคะ แต่เราก็จะต้องตรวจพบแพทย์อย่างสม่ำเสมอค่ะ เพื่อดูซิว่าอาการความดันโลหิตของเราเป็นเช่นไร ข้อที่ 3 ช่วยในเรื่องของการขับปัสสาวะ ถ้าใครนะคะมีปัญหาเรื่องนี้ และทานน้ำใบเตยพี่ปลาแนะนำเลยค่ะ ให้ใช้ต้นใบเตยหอม1ต้น หรือรากของใบเตยครึ่งกำมือค่ะ เราต้มน้ำนะคะ ประมาณเท่าไหร่คะ 300 ซีซีก็ได้ค่ะ ต้มน้ำดื่ม แต่ที่สำคัญพี่ปลาบอกเลย ถ้ามีอาการผิดปกติมากๆนะคะ เช่นถ่ายปัสสาวะไม่ออกเลย หรือว่ามีอาการบวมต่างๆ อันนั้นเราต้องไปพบแพทย์แล้วนะคะ อย่าปล่อยทิ้งไว้ค่ะ อาจจะมีความผิดปกติของการทำงานของไตก็ได้นะคะ ข้อที่ 4 ถ้าต้องการรักษาโรคหัด ให้นำใบเตยมาตำพอหยาบๆ จากนั้นพอกลงบนผิวใบเตยจะช่วยล้างพิษ เชื้อโรคและไวรัสที่อยู่บนผิวของเราได้ค่ะ เห็นไหมคะ บอกเลยนะคะว่าใบเตยมีประโยชน์มากมายเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ พี่ปลาบอกเลยของทุกอย่างต้องทานในปริมาณที่เหมาะสม อย่างเช่นไม่ต้องทานทุกวันค่ะ ในสัปดาห์หนึ่งเราทานทั้ง3ครั้งก็ได้ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ ถ้าใครมีโรคประจำตัวอย่างอื่น เช่นเป็นเบาหวาน ความดันโลหิตสูงก็ต้องไปตรวจไปพบแพทย์ตามนัดนะคะ ที่สำคัญก็คืออย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยค่ะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีกันค่ะ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังในเรื่องของใบเตยกันต่อเลยค่ะ ตามพี่ปลามาเลยนะคะ ข้อที่ 5 โอ้โห หลายคนนะคะอ่อนเพลียมากเลยค่ะ การดื่มชาใบเตยวันละ2แก้ว จะช่วยให้เรากระปรี้กระเป๋าได้มากขึ้นนะคะ เพราะอะไรเหรอคะ เพราะใบเตยเขามีสรรพคุณบำรุงกำลังและบำรุงประสาทค่ะ นอกจากนี้ยังช่วยลดความดันได้อย่างที่กล่าวมาแล้ว ในวันนี้นะคะ ช่วงนี้ที่อากาศร้อนมากๆ ถ้าเราต้มน้ำใบเตยนะคะ ใบเตยหอมค่ะ เย็นๆแช่ตู้เย็นไว้ โอ้ หลายคนพี่ปาหนูขอใส่น้ำตาลนะคะ ระวังค่ะ อย่าใส่น้ำตาลมากจนเกินไป เพราะจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเราสูงได้ ซึ่งจะเกิดเป็นปัญหาต่างๆมากมายเลยนะคะ และที่สำคัญก่อนที่เราจะนำใบเตยมาต้มเราก็ต้องล้างให้สะอาดนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะ ข้อที่6 หลายคนเลยค่ะ เขามีอาการเป็นโรคข้อแล้วก็โรครูมาตอยด์จะมีอาการปวดมากเลยค่ะ แล้วก็อักเสบมากเลย พี่ปลาจะทำยังไงดีคะ ใบเตยนะคะ ช่วยบรรเทาโรคข้อแล้วก็โรครูมาตอยด์ค่ะ วิธีการก็ไม่ยากนะคะ ให้เรานำใบเตยสด3ใบมาล้างให้สะอาดเลยค่ะ จากนั้นก็สับพอละเอียด แล้วก็ผสมน้ำมันมะพร้าวลงไปเล็กน้อยค่ะ อาจจะประมาณสัก2ช้อนชาก็พอ คนให้เข้ากันนะคะ เก็บใส่ภาชนะที่มีฝาปิดมิดชิด ก็จะใช้เป็นยาบรรเทาอาการปวดและก็อักเสบของข้อได้ แต่ที่สำคัญนะคะ โรครูมาตอยด์พี่ปลาเน้นและย้ำแล้วว่าโรครูมาตอยด์เป็นโรคที่ทำไมคะ เราจะต้องมีการตรวจรักษาแล้วก็ควบคุมในเรื่องของอาหารให้เป็นอย่างดี เนื่องจากอะไรคะ โรครูมาตอยด์มันมีการคั่งของกรดบางอย่าง ซึ่งคนไข้จะมีอาการปวดมาก โดยเฉพาะเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ของอากาศ อากาศเย็นน่ะ คนไข้โรครูมาตอยด์จะเปลี่ยนมากเลย แล้วก็ปวดค่ะ จะปวดบริเวณตามข้อต่างๆ เพราะฉะนั้นสำคัญมากๆเลยนะคะ ข้อที่ 7 อันนี้สำคัญเลยค่ะ เขาบอกว่าใบเตยนะคะ มีคุณสมบัติช่วยรักษารังแคบนหนังศีรษะของเราได้ค่ะ แล้วนอกจากนี้ยังช่วยย้อมผมดำได้ด้วยนะคะ ทำยังไงล่ะคะพี่ปลาไม่ยากเลยค่ะ เราก็นำใบเตยสดจำนวน 2-5 ใบนะคะ ล้างให้สะอาด อันนี้พี่ปลาเน้นและย้ำนะคะ เราต้องล้างให้สะอาด มาบดให้ละเอียด จนมีลักษณะคล้ายผงแป้ง แล้วก็นำมานวดศีรษะเป็นประจำ เขาบอกจะช่วยลดรังแคบนหนังศีรษะได้นะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่พี่ปลาพูดเสมอเลย การที่เราจะมีรังแคบนหนังศีรษะหรืออะไรความสะอาดนะคะ ของเส้นผม ความสะอาดของหนังศีรษะและที่สำคัญมากๆคือ กลางคืนนะคะ ถ้าเราสระผมตอนเย็นหรือก่อนเข้านอน ต้องทำให้ผมของเราแห้งสนิท อย่านอนหลับทั้งที่ผมเปียกๆหรือแฉะๆนะคะ เพราะว่าอะไรคะ จะทำให้เกิดปัญหาผมร่วงเป็นเชื้อรากรากเกลื้อนที่หนังศีรษะ และจะรักษายากมาก โอกาสที่จะหายก็ยากมากนะคะ เพราะนั้นสำคัญมากๆเลย สำหรับในการเรื่องการย้อมผมดำนะคะ ก็บอกเลยว่านอกจากที่เราจะเห็นใบเตยนะคะนำไปผสมอาหารให้เป็นสีเขียว เราก็สามารถนำใบเตยมาย้อมผมให้ดำเงางามได้ด้วยค่ะ โดยใช้ใบสดจำนวนหนึ่งมาต้มจนเป็นสีเขียวเข้มเลยค่ะ แล้วทำไงต่อล่ะคะพี่ปลาจากนั้นก็นำมาผสมกับน้ำลูกยอต้ม แล้วมาหมักผมก็จะช่วยทำให้ผมของเรากลับมาดำเงางามได้เลยค่ะ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ หลายคนลองดูเลยค่ะพี่ปลาจะบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือเรานำใบเตยมาต้มค่ะ จะเป็นสีเขียวเข้ม แล้วก็มาผสมกับน้ำลูกยอต้ม เราจะได้ย้อมสี ผมของเราเป็นสีดำที่เกินความเงางามให้เส้นผมแบบไม่ต้องใช้สารเคมีเลยนะคะ เห็นไหมคะ ดีไหมคะ ข้อที่ 8 ช่วยบำรุงผิวพรรณ ใบเตยมีสารทางยาที่ช่วยรักษาโรคผิวหนังได้ จึงสามารถนำใบสดมาปั่นแล้วก็พอกผิวเพื่อบำรุงผิวให้สดใสได้เช่นเดียวกันค่ะ เห็นไหมคะ เราจะพบเลยว่าใบเตยเนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกายของเรามากมาย และที่สำคัญมากๆก็คือ เรารับประทานใบเตยนะคะ ช่วยลดน้ำตาล อย่างที่คนไข้โรคเบาหวาน แต่ต้องควบคุมอาหารนะคะ ต้องดูแลสุขภาพและออกกำลังกายของเราให้เป็นประจำทุกวัน แล้วก็ไปตรวจตามนัดทุกครั้งนะคะ ถึงตอนนี้แล้วพี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นก่อนกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม กดกระดิ่ง
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปลากันนะคะ
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปลานะคะ